อะไร
ดื่มน้ำก่อน
ได้ได้ เดี๋ยวดื่มด้วย อ่าโอเควันนี้จะจริงจังแล้วเพราะว่าเป็นรอบสุดท้ายเดี๋ยวจะไม่ได้พูด ก็ พีพีเก่งไหมครับ เก่งมากเลยเนาะ ยาวนิดนึงมีเวลาไหมครับ แต่จะไม่ให้ยาวมากแล้วกันเดี๋ยวมันจะ พีพีเขาเหนื่อยแล้วนะ เราเล่นเราเล่นพีพีก็เก่งอยู่แล้ว ก็ วันนี้ ดีใจมากเลยที่ ที่ได้มาขึ้นโชว์กับพีพีนะครับใน ใน Concert เดี่ยวของพีพีครั้งแรกนะครับผมว่า ภาพวันนี้นะหมายถึงว่ามองลงไปมันสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ ตั้งแต่วันแรกที่เจอพีพีนะผมรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ พิเศษมากๆเป็นคนที่เก่งมากเป็นคนที่ มีอะไรในตัวเยอะมากๆแล้วก็ เป็น เป็นเหมือนเป็นเหมือนร้องเพลงไดมอนด์ผมว่าพีพีเขาเป็นเหมือนเพชรที่ที่ที่พร้อมจะถูก เจียระไนออกมาให้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่มันสวยงามแบบนี้จริงๆนะครับผมตั้งแต่วันแรกมาเขาไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยอะไรต่างๆแล้วก็ เดินทางร่วมกันมาจนมาถึงวันนี้วันที่เขามีโอกาสได้ทำโชว์ในรูปแบบของเขา ทำทุกอย่าง นำเสนอความเป็นตัวตนของเขาออกมา แล้วผมว่าทุกคนก็น่าจะสัมผัสได้ว่าหมายถึงว่าเขาทำโชว์ทุกโชว์ออกมาจากตัวตนแล้วก็หัวใจของเขาจริงๆนะครับแล้วก็ ดีใจมากๆที่ได้เห็นพีพี รักตัวเองแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากแล้วก็เก่งขนาดนี้นะครับวันนี้ เป็นวันที่เก่งพีพีเก่งที่สุดตั้งแต่เคยเจอกันมาเลยนะครับ
ก็ ก็อยากจะขอบคุณบิวกิ้นเหมือนกันนะครับที่ ที่มาอยู่ในใน moment ที่มันพิเศษขนาดนี้แล้วก็ ส่วนหนึ่งที่ ที่พี่รู้สึกว่าพี่เก่งได้ทุกทุกวันนี้เป็นเพราะ เป็นเพราะบิวกิ้น กำลังใจสำ จากบิวกิ้นพีพีมัน มันสำคัญสำหรับพี่มากแล้วก็ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณจริงๆที่ ที่ยังเป็นห่วงกันเสมอแล้วก็ ยัง เป็นคนเดิมเหมือนคนวันแรกที่เรารู้จักกันเสมอ ขอบคุณ แล้วก็ เธอก็เก่งมากๆแล้วก็ ฉันภูมิใจในตัวเธอมากๆด้วยครับ
ก็ ผมแล้วก็ทุกๆคนในนี้นะผมเชื่อว่าเราจะ รอดูพีพีเติบโตแล้วก็ สวยงาม เก่งขึ้นไปเรื่อยๆจากนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็รอดูวันที่พีพีจะสุดยอดขึ้นไปมากกว่านี้แล้วก็ประสบความสำเร็จกับทุกๆช่วงชีวิตนะครับผม ขอเสียงให้พีพีกับความเก่งของเขาในวันนี้อีกทีได้ไหมครับ ก็เรามีเพลงหนึ่งเนาะเป็นเพลงที่ เราเคยร้องด้วยกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ร้องด้วยกันบ่อยแต่ก็เป็นเพลงที่ ที่ ที่มีความหมาย สำหรับเราแล้วก็ เป็นเพลงที่ ในวันสำคัญแบบนี้เราก็อยากจะหยิบมันขึ้นมาร้องอีกทีนึงครับเป็นเพลงที่อยู่ในโปรเจกต์ Live Session ของ พีพีตอนที่พีพีเปิดบริษัท ppkritt เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ไป จอยเล็กๆนะครับผม เพลงอะไรครับ ดู Twitter มาแล้วสิ ช่วยร้องด้วยนะ เห็นเธอดูสดใส กับหัวใจที่อ่อนไหว ท่าทางเธอแบบนั้น ดูทุเรไม่เคยเบื่อ แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไร เธอ คงสดใส ช่วยร้องหน่อยได้ไหมครับ
ฉันเชื่อ เสียงหัวเราะในวันนั้น ฉันยังจำถึงวันนี้ ยิ้มที่ไร รู้สึกดีและดีทุ แม้เวลาจะพ้นไป นานสักเท่าไร ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะลืมเลย
ต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย ให้ใครจะสวยเท่าไร รู้ไหม ว่าฉันใจ เธอ
ก็เพราะว่าเธอน่ารักขึ้นทุกวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย
อยากจะลืมเหมือนฝัน แต่เราได้พบกัน เธอเติมให้ฉันเต็มโดยไม่ต้องเติม
แม้เวลา จะพ้นไป
พ้นไป
นานสักเท่าไร
เท่าไร
ไม่เคยมีวันไหน ที่ฉันจะลืมเลย
ต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย ต่อให้ใครจะสวยเท่าไร รู้ไหม ว่าฉันใจ เธอ
เพราะว่าเธอน่ารักขึ้นทุกวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย
เพราะว่าเธอน่ารักขึ้นทุกวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย ฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย ขอเสียงให้พีพีอีกทีได้ไหมครับ
ขอเสียงให้บิวกิ้นหน่อยครับ